ร้อยห้าสิบไปรับเสื้อได้เลยนะคะสามรางวัลนะคะ
ว้าวมาแล้วครับ
เมื่อใดอันเมื่อใดกินข้าวอิ่มใส่สูตรตัวนี้
ได้ยินชื่อตัวเองนะครับผมถือบัตรประชาชนไปด้วยนะครับไปรับเสื้อที่บูธเอ็มร้อยห้าสิบอยู่ด้านหลังรถเครื่องดื่มของเรานะครับก็บริการพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำอยู่ช่วงนี้เพิ่นแจกเสื้อสักก้อนนี่
เมื่อใดอัน เมื่อใดอันบ่กินข้าวแลงนี่ใส่สุด ดำสุดไอ้วัยรุ่นได้อยู่
ช่วงนี้แจกเสื้อ
เมื่อนี้มีกี่ขบ
ติดตามมาด้วยพี่น้องเด้อ
ฟ้อนก็ต้องหันหลังนี่หันหน้าบ่ได้อันกลางปีกแหมมันโคตรเสียนกี่โพ
เปิดเพิ่งคุณพญาโยงแล้วเป็นผู้อ่านคุณ
ต้องหันหลัง
เอามาเกินเขาเขาเขาเพื่อผัวกับเมีย
เออเดี๋ยวมันจองขึ้นมันก็เห็น
มาแล้วนะคะรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะคะคุณวิภาลักษณ์ อย่างนี้
บ่ได้นอนบ่ได้นอนเนาะถอนแขวสามชั่วโมง
ถือบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ
ค่ะวิภาลักษณ์ใจจาดีนะคะไปที่บูธกิจกรรมเลยนะคะ
ถือบัตรประชาชนมาที่บูธกิจกรรมของเครื่องดื่มร้อยห้าสิบนะครับ
อีหลี เมื่อนี้อันคลิปนั้นของบ่ทันได้ลงเป็นแต่เล็โตนขึ้นไปทั้งเฮียน้ำเฮาไปเคาะห้องหาแม่แม่คิดว่าแม่อยู่ห้องนี้ไปเคาะห้องนี้ก็บ่มี ไม่มีหายปะนั่นบัดนี้ก็ นู่นนู่นมาสั่นบัดนี้ไปเคาะห้องน้ำก็ไปเปิดอีกพอเปิดให้
ที่สามนะคะมาแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋าหาย
ประเสริฐค่ะประเสริฐ
บ่เห็นแล้วมันเคาะซี่ห้องย่างก็ไปห้องไอ้อาร์ต
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้าไปที่บูธกิจกรรม
เออเพิ่นก็สิคิดว่าเห็นเห็นพ่อแล้วก็สิเห็นแม่
นำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ
แม่อยู่ไหนแม่จ๋าเว้าเว้าได้